ครับหนึ่งมกราสองห้าหกห้า เดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มรับแสงแรกแห่งปีต้อนรับปีใหม่สองห้าหกห้าณอุทยานแห่งชาติผาแต้มณเวลานี้นะครับ ก็จะมี แสงผู้คนมาเยอะนะฮะเจ้าหน้าที่มาเยอะ ผู้คนก็มาเยอะ จำนวนผู้คนก็มากันเยอะพอสมควรนะฮะ
นักข่าว
เจ้าหน้าที่กันมาเยอะ
ก็เขาไม่ให้ขึ้นมาไม่เห็น
ใช่ เป็นจำนวนคนที่มากันก็เยอะพอสมควรนะครับ เห็นไหมวันนี้คนก็มาชมกันเยอะพอสมควร แสงแรกครับ มาแล้วจาน แสงแรกขึ้นมาแล้วนะครับเห็นแล้ว ก็จำนวนคนก็มาเยอะฝั่งฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะเป็นของประเทศ เพื่อนบ้านนะฮะประเทศลาวเพื่อนบ้านนะฮะฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศแรกนะฮะก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็เริ่มมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอเคอันนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำสองสี ฝั่งนู้นเป็นเพื่อนบ้านนะครับมาแล้วเห็นไหมเห็นเริ่มมาเยอะแล้ว โอเค
ขึ้นมาแล้วครับ
อาจารย์มองเห็นไหมอาจารย์มาตรงนี้อาจารย์มาตรงนี้ เข้ามา
มาแล้วนะ
เอ๊ะแบตจะหมดแล้ว แสงแรกนะครับอ้าวยาย ยายกำลังอันนี้เหรอ จำนวนผู้คนก็มาเยอะอยู่นะครับมาชมกันขนาดนกมันยังมาบินรับแสงแรกเลยเห็นไหมนะนกนะเห็นไหม นกมันยังมาบินรับแสงแรกเลยมันก็มากันอยู่ในนกบินกันอยู่เนี่ยมารับอยู่คนก็มาเยอะพอสมควรจำนวนคนผู้คนเห็นไหม เห็นไหมแล้วเขาก็จะลั่นฆ้องชัยตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำ ก็ต้อนรับตอนนี้อยู่ที่ เห็นบอกว่าเช้านี้อุณหภูมิสิบแปดองศา
สิบแปดองศา
สิบแปดองศาแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นสิบ อะไรนะหกโมง
ศูนย์ ศูนย์หก
หกหกโมงยี่สิบห้า
สองห้า
สองห้า พระอาทิตย์ตกก็ห้าโมงห้าโมงประมาณสามสิบอะไรเงี้ยขึ้นมา อ่านี่ขึ้นมาแล้ว
สามเก้า
ห้าโมงสามเก้าเลขสวยนะห้าโมงสามเก้าโอเคมาแล้ว เออมาแล้วมาแล้ว <laughs> ถ้าถ้าภาษาอีสานเนี่ยภาษาอีสานเขาบอกว่ามันโผล่มันโผล่ มันโผล่คือมันขึ้นภาษาไทยว่ามันขึ้นมันโผล่คือมันขึ้น แต่มันโผล่คือมันขึ้นนั่นแหละมันโผล่คือมันขึ้น ภาษาอีสานโผล่คือขึ้น นั่นแหละ ตรงนี้เป็นผาแต้มแต่ตรงนั้นจะจะลึกมากมันเป็นผาที่ชันลงไปนะฮะ
อืม
เป็นผาที่ชันแล้วก็ไม่กล้า ยื่นลงไปให้ดูเห็นไหมเป็นหน้าผาชันเห็นแล้วนะหน้าผาชันมาก เป็นหน้าผาที่ชัน อันนี้เราก็ได้รับพร จากวันนี้ก็มีพระท่านมานี่ด้วยสวดมนต์ด้วยพระเราก็ได้รับพร นะฮะ
แสงแรกมาแล้วครับแสงแรก
มาแล้ว
นะครับแสงแรกที่โขงเจียม ผาแต้ม
เพิ่นยืนไหม
อุบลราชธานีนะครับ
จะได้เห็นยืนไหม
ผู้คนมารับ
นั่นนะ
แสงแรกของปีสองห้าหกห้า
โอเค <laughs> แสงแรกสองห้าหกห้าอาจารย์บอกแสงแรกสองห้าหกห้าโอเค
ปีนี้ จะได้ทำมาค้าขึ้น
ครับ ให้มีพลัง
เงินทองหลามไหล
ให้มีพลังแบบ
มีพลัง
แสง อะไรแล้วดังแสงอะไรนะ แรงแบบยิ่งกับพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แรงยิ่งกับแสงพระอาทิตย์อีกอะไร
ที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รับ
อืม
แสง พระอาทิตย์ ก่อนคนอื่นก่อนจังหวัดอื่นนะครับ
ใช่ อ่าฮะ จริงเหรออาจารย์มันก่อนกับก่อนกับจังหวัดอื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาก็บอกว่าเชียงใหม่ก็ก่อนเรานะ
นี่ที่นี่ที่แรก
เชียงใหม่ก่อนเรานี่
ที่นี่
ก่อนเรา
แห่งแรก
ที่แรกครับ
แห่งเดียวในสยาม
แห่งแรกแห่งเดียวในสยามครับมาแล้ว
เอามาแล้วเอ๊ะ <laughs>
นี่ครับนี่ครับเห็นแล้วครับ
มาแล้ว เห็นแล้วครับมาแล้ว
นี่ สิ่งที่ขับ
อ่า